คือคำว่านวัตกรรมทุกคนก็พูดได้ชัดเจนนะความหมายของมันคือ something new something different in the better way คือมันจะต้องมีความใหม่และความต่างที่ดีกว่า ตอนนี้การที่เราจะทำให้ 3 ส่วนนี้ได้ มันต้องขึ้นอยู่กับผู้บริหาร ที่มีความเข้าใจในคอนเซปต์แนวคิดที่จะเติบโตด้วยนวัตกรรม ซึ่งการนวัตกรรมทางความคิดนั้นก็คือ Marketing นะครับทางด้านของความคิดทาง Marketing ก็มี อย่างเช่น กรณีการกระจายเรื่องเกี่ยวกับ Channel การที่จะสร้างในเรื่องเกี่ยวกับทาง distribution channel นะครับให้เป็นยุทธศาสตร์ในการกระจายสินค้าได้ อย่างไรก็ยังต้องมีวิธีในการไป acquire หรือว่าไปซื้อกิจการที่ไปสร้างฐานเหมือนกับทางด้านของ CP ไปซื้อ 7-Eleven ก็สามารถสร้างกระจายสินค้าของเขาได้ถึง 7-8 พันแห่ง ในช่วงตลอดระยะเวลาเป็น 10 กว่าปีที่ผ่านมานี้เองนะครับแต่ขณะเดียวกันในเรื่องของนวัตกรรมที่เราโดดเด่นนะครับของทาง EPG เนี่ยนะครับเราเน้นในเรื่อง 3 ส่วนหลักด้วยกันนะครับที่ความแตกต่างที่ดีกว่า ก็คือนวัตกรรมในด้านของวัตถุดิบ เราจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของเกี่ยวกับทางด้านของ material นะครับในเรื่องนี้เราก็ว่ามันเป็น innovation ทางด้าน material ว่ามันมีความแตกต่างกันในรูปแบบไหน อย่างเช่น Aeroflex เราทำไมต้องเป็น EPDM นะครับ Ethylene Propylene Diene Monomer ทำไมไม่เป็น NBR นะครับ Nitrile Butadiene Rubber นะครับซึ่งพวกนี้มันมีความต่าง วัตถุดิบที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินได้ เช่น ในตัวนี้จะเห็นชัดเจนว่า EPDM มันมีความยืดหยุ่นนะครับทนต่อแสงอุลตราไวโอเลตที่ดีกว่าพวก NBR สองเนี่ยมันมีคุณสมบัติเมื่อเกิดการเผาไหม้มันจะไม่ก่อเกิดสารพวกไซยาไนด์ผิดกับทางด้านของพวก NBR ซึ่งมันจะมี nitrile butadiene rubber เนี่ยมีส่วนผสมของการเกิดพวกไซยาไนด์เมื่อเกิดการเผาไหม้เห็นไหมครับว่าวัตถุดิบพวกนี้ก็จำเป็นต้องมี ถ้าเป็นพูดถึง Aero Class นะครับเรายังต้องมีในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการเลือกเอากระบะ liner ทำไมต้องใช้เป็น HDPE หลังคาทำไมเราต้องใช้เป็นทางด้านของ ABS ทำไมเราไม่ใช้ไฟเบอร์กลาสนะครับเราใช้ ABS เพราะมันเป็นวัสดุพลาสติกที่มันสามารถรีไซเคิลได้นะครับดังนั้นในเรื่องของการรีไซเคิลได้ มันจึงอยู่ในเทรนด์ของการอยู่กับสิ่งแวดล้อม การดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญทำไม side step เราถึงใช้พลาสติกไปแทนโลหะนะครับซึ่งเราใช้เป็นโพลีพรอพิลีนนะครับ composite พิเศษ เห็นไหมครับในเรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบของแต่ละตัวเนี่ยมันมีคุณสมบัติเฉพาะของมัน จึงสามารถเลือกไปใช้กับแต่ละส่วนของรถยนต์ได้นะครับและในส่วนของ EPP ก็เหมือนกันทำไมเราต้องใช้ PP เพื่อมาทำเป็น Food Packaging นะครับที่ทนกับความร้อนได้ถึงลบ 40 องศา แล้วทนกับความร้อนได้ถึง 125 องศาทำไมเราไม่ใช้พวก PE มาใช้นะครับเราทำไมต้องใช้โพลีพรอพิลีนนะครับที่ใส่ adhesive พิเศษเข้าไปนะครับแล้วทำไมเราต้องใช้ PS ทำไมเราต้องใช้ GPPS General Purpose Polystyrene นะครับซึ่งมันมีความใสสวยขึ้นทรงได้ดีนะครับแม้ว่ามันจะมีแตกต่างกว่าของ PET โพลีเอทิลีนเทเรฟทาลัสซึ่งมันมีความต่างคือใสสวยแต่มันแตกยากกว่าเห็นไหมครับ นี่คือนวัตกรรมทางด้านของ Material ตัวที่ 2 ก็คือดีไซน์ นะครับจะเห็นว่าดีไซน์ของตัวทางด้านของนวัตกรรมทางด้านของการออกแบบดีไซน์ อย่างฉนวน Aeroflex ของเรา สามารถจะดีไซน์ไปใช้กับอะคูสติกก็ได้ ไปใช้กับเรื่องของเครื่องเก็บเป็นลักษณะวัสดุเก็บเสียงก็ได้ กรองเสียงก็ได้ ไปใช้สำหรับทางด้าน roof insulation ก็ได้นะครับเราไปใช้สำหรับกรณีใต้พรมก็ได้เพื่ออะไรเพื่อต้องการที่จะเป็นฉนวนใต้พรมก็ได้ใต้พื้นนะครับบ้านก็ได้นะครับตรงนี้มันเป็นส่วนผสมที่เราหาสามารถดีไซน์ออกมาที่ชัดเจน แต่ถ้าเป็น Aero Class อย่างยานยนต์เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดอย่าง bed liner เราใช้เป็นตัวห่วงนะครับที่ไปใช้ในการยึดติดของ bed liner ทำให้เห็นว่าเราไม่ต้องไปเจาะถึง 28 รูนะครับมันก็มีการเติบโตขึ้นมาได้ทันที ในส่วนของ EPP นะครับในเรื่องของดีไซน์เราก็จะมีดีไซน์ในเรื่องของการจับและไม่ลื่นหลุดนะครับอันนี้คือส่วนสำคัญ และตบท้ายทุกตัวก็คือลักษณะของ production process ซึ่งมันมีเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีในการผลิต ที่ต้องผลิตในเรื่องของการ injection ได้ไหม แล้วก็เป็นลักษณะของพวก thermoforming ได้ไหมนะครับ blow molding ได้ไหม หรือว่าจะเป็น rim นะครับ rejection injection molding ได้ไหม หรือ extrusion ได้ไหม นี่กระบวนการในการผลิตของเรา มี compound mix ได้ไหมทำเป็น preform ได้ไหม ตรงนี้เป็นในส่วนของนวัตกรรมที่แตกต่างใน 3 ส่วน ก็คือ 1. วัตถุดิบ 2. ดีไซน์ 3. ในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีในกระบวนการผลิตครับ